อานิสงส์ในการสร้างพระ การสร้างพระพุทธรูปนั้น แม้จะด้วยวัตถุธาตุใดก็ตาม จัดได้ว่าเป็นการสะสมมหากุศล มหาบารมีให้เกิดขึ้น อันจะเป็นอุปนิสัยแก่มนุษยสมบัติ นิพพานสมบัติ และพุทธสมบัติในกาลต่อไปเบื้องหน้า เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต การทำบุญสร้างพระ อธิษฐานขอบารมีพระเมตตา ช่วยเปิดหนทางในการดำเนินชีวิต หนุนดวงหนุนชีวิต พลิกดวงพลิกชีวิตให้ดีขึ้น ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป คล่องตัวทางโลก และคล่องตัวทางธรรม